เนื้อหาสำคัญในวันนี้ที่จะนำเสนอกับผู้เรียนทุกท่านก็คือเรื่องของ if clause นะครับ อันนี้ต้องจำนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ ตัววิธีจำเนี่ยจำแค่อยากให้จำแค่สาม สาม pattern นี้นะครับ สาม อันนี้ นั่นก็คือเงื่อนไขออกข้อสอบจะออกแบบนี้ ถ้า if บวกด้วยประธานบวก verb ช่องที่หนึ่งอย่างเงี้ย ออกข้อสอบก็จะออกฝั่งขวามือ มันจะสลับกันอยู่ได้นะ เพราะฝั่งขวามือคือประโยคหลัก จะเป็น will shall บวกช่องที่หนึ่งนั่นเอง ส่วนที่สองก็เช่นเดียวกันไล่มาอย่างนี้ผมขออนุญาตอธิบายแบบสั้นๆ ให้ได้รับทราบดังต่อไปนี้นะครับ if แปลว่าถ้า if แปลว่าถ้า ถ้าอะไร ถ้าอะไร ถ้าฉันรวย ฉันจะสวยให้ดู เคยได้ยินไหม ถ้าฉันรวยฉันจะสวยให้ดู เงื่อนไขที่หนึ่งคือเป็นเงื่อนไขการสมมุติที่มีโอกาสเป็นไปได้ วันนี้ตัดสินท่านนายกรัฐมนตรี <laughs> มีโอกาสเป็นไปได้ไหม เราไปดูกันนะครับ ถ้าโครงสร้างนักศึกษาต้องจำจำตัวนี้นะครับ if บวกด้วยประธาน บวก verb ช่องที่หนึ่ง มันจะมีกรรมมีอะไรก็ตามแต่ ถ้าขึ้นต้นด้วย if ก็จะมีคอมมา ข้างหลังเป็นอะไร ออกข้อสอบประธานบวกด้วย will บวกด้วย shall หลังพวกนี้บวกด้วยกริยาช่องที่หนึ่ง โอเคไหม บวกด้วยกริยาช่องที่หนึ่ง ถ้ามันเป็น be มันก็จะเป็นช่องที่สามที่เป็นที่สามอย่างเดียวที่สี่ไม่เอา ในกลุ่มนี้นะครับ เช่นถ้าอะไร ถ้า if I pass TOEIC test อ่า ถ้าฉัน pass TOEIC test ถ้าฉันสอบ TOEIC ผ่าน TOEIC test ฉันจะฉลอง มีโอกาสเป็นไปได้ไหม มี I ต้องเป็น will อย่าเป็น would should นะ I will celebrate celebrate ฉลองนะ I will celebrate in my village ที่บ้านหมู่บ้านฉัน in my village ได้ไหม ถ้าเขาออกข้อสอบฝั่งนี้ เขามีมาให้ไง เขาไม่มีมาให้ ให้เรามาดูฝั่งนี้ อ๋อ เป็น present simple tense กริยาช่องที่หนึ่ง เข้าสูตรที่หนึ่งนี้ นี่ เข้าสูตรที่หนึ่งนี้ เขาจะสลับข้างกันอยู่ก็ต้อง ก็ต้องปรับความคิดเราให้ได้นะ ปรับวิเคราะห์ให้เป็น เช่น ตัวข้างบนนี่สลับข้างกันอย่างเงี้ย will มาอยู่ข้างหน้า ถ้า if อยู่ข้างหลัง ไม่มีคอมมา ถ้าเอา if ไว้ตรงกลางนะครับ นี่ ฉันจะ ฉันจะเรียนอังกฤษ ฉันจะเรียนอังกฤษ ถ้าฉันมีเวลา I อะไร I will study English I will study English กับคุณแล้วกัน ฉันจะเรียนอังกฤษกับคุณ with you ถ้าฉันมีเวลา if วางตรงกลาง ไม่ต้องมีอะไรกั้นกลาง if I have time I have ช่องที่หนึ่งถูกไหม uh, if I have enough time โอ้เราเพิ่งเรียนไป if I have enough time ถ้าฉันมีเวลาพอ เวลาก็มีเท่ากันนั่นแหละ ที่มันไม่พอเพราะว่ามันบริหารไม่เป็น แบบนี้เกิดขึ้นได้ไหม มีโอกาสเกิดขึ้น เราเรียกว่า if clause เงื่อนไขที่หนึ่งครับ เงื่อนไขที่สองไปต่อเนื่องเลยนะ เงื่อนไขที่สองท่านสามารถศึกษาได้จากเล่มนี้ อยู่ในหนังสือชื่อว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สูตรลับสำหรับสอบ โทอิค โทเฟล เล่มนี้นะครับ มีคอร์สออนไลน์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท สกิลเลน ดอท คอม ยังไม่ลงหรอก เพิ่งส่งไป เขาเพิ่งได้รับ ส่งไปพอสมควรแล้วเพิ่งได้รับ แล้วก็กว่าเขาจะทำพิธีได้เนี่ยอีกนานก็จะลง ต่อไปนี้จะไปลงที่ของจุฬาลงกรณ์นะครับ หวังว่าจะปื๊ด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 นะครับผม ก็จะได้ลงได้เร็วขึ้นด้วยนะ ก็มีเจ้าอื่นติดต่อมา ผมก็จะสอนใหม่ส่งไปให้ใหม่เหมือนเดิม อย่าห่วงเลย ผมไม่ก๊อปของเก่าตัวเองแน่นอนนะฮะ เราก็จะสอนใหม่ เพราะการสอนใหม่มันเป็นความสุขของเรา สอนไปเรื่อย กว่าจะตายเนี่ยคงจะได้ประมาณสักสามร้อยคอร์ส <laughs> ว่าไปนั้น if clause เงื่อนไขที่สองเป็นการสมมุติที่ไม่เป็นจริงในปัจจุบันเราเรียกว่า unreal present ไม่เป็นจริงในปัจจุบัน คือยังไง ถ้าฉันเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นไหม ไม่ได้เป็นหรอก แต่ว่าในอนาคตมันก็ไม่แน่หรอกนาย อย่างนี้นะ ถ้าฉันอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกัน โครงสร้างสิ่งที่นักศึกษาต้องจำนะ ก็คือจำโครงสร้างของมัน จำโครงสร้างคล้ายกัน ถ้าจำโครงสร้างหนึ่งได้แล้ว โครงสร้างสองจะจำได้ if บวกประธานอยู่ข้างบนนี่แหละ บวกกริยาช่องที่สอง ตัดตัดตัด ถ้าขึ้นตรีก็มีคอมมา ฝั่งข้างหลังต้องเป็นอดีตนะ เป็น would นะ เคยสอนมาแล้วผมสอนเยอะนะ เคยเป็นชุด อย่าบอกว่ามันเยอะ เราได้ความรู้ บวกด้วยกริยาช่องที่หนึ่ง รับรองได้เลยว่าไม่เคยเห็นเคยเรียนมาก่อน ก็เห็นก็เรียน ที่สอบไม่ผ่านส่วนมากเพราะว่าเขาออกแบบนี้ เขาไม่ได้ออกแบบที่เราในโทอีกอย่าไปออกแบบสนทนาแบบแบบแบบโอเน็ตแบบแกดแพดพวกนี้กากครับ บทสนทนา dialogue แต่ว่ามาเขียนให้อ่านนะครับ มันก็บทอ่านชัดๆนี่แหละ เรียกชื่อก็ผิดแล้ว ถูกไหม ผมพูดไปอย่างนี้จะได้ยินถึงเขาหรือเปล่าไม่รู้อยากให้ได้ยินมากเลยนะครับ มันหลอกลวง ถ้าจะสอบ แกด แพด เนี่ยก็สอบแบบ โทอีก โทเฟล เลย ให้ฟังเลย สนทนาก็คือสนทนาแบบนั้นเลย จึงจะเกิดทักษะการฟัง คล้ายกันกับเมื่อสักครู่นี้ ถ้าฉันเมื่อสักครู่นี้เราใช้คำว่าอะไร ถ้าฉันมีเงิน if I อันนี้ของเก่านะ ของของชุดที่แล้วนะ I have much money ถ้าฉันมีเงินเยอะๆ ฉันจะทำอะไร comma I will หรือ would will หรือ would เป็น will เอาทำไมเป็น will เพราะคู่กันเป็น have เป็นช่องที่หนึ่ง I will buy your house I will buy your house เดียนจะซื้อบ้านของคุณ บ้านของคุณเอาไหมล่ะ ถ้ามีเงินจะซื้อบ้าน เป็นจริงได้ไหม เป็นได้ เพราะเขาประกาศขายอยู่เขาประกาศขายอยู่ แต่มาถึงเงื่อนไขนี้ไม่เป็นจริงในปัจจุบันนะ ก็ผมขออนุญาตใช้ประโยคเดิมแล้วกัน <laughs> If I ปัจจุบันไม่เป็นจริง had enough money ถ้าฉันมีเงินพอนะ ถ้าฉันมีเงินพอ I อะไร I would ห้ามเป็น will I would should ตัวที่สองเป็นเหมือนเดิมหมด เด็กๆมีปัญหาเยอะนะ would should บวกได้กริยาช่องที่สองเนี่ยโอ้โห นี่เคืองเลยนะ บวกช่องที่หนึ่งนะ buy your house นะตัวนี้ไม่เป็นจริงในปัจจุบัน ปัจจุบันไม่เป็นจริง ถ้าฉันมีเงินพอ ฉันจะซื้อบ้านคุณ ตกลงคือ ไม่มีเงินค่ะยังติดหนี้อยู่เลย <laughs> โอเคไหม ปัจจุบันไม่เป็นจริง อนาคตค่อยไปว่ากัน ทันผมนะครับ เงื่อนไขที่สองจำอยู่แค่นี้ ถ้าข้อสอบเขามีตัวนี้ให้ปุ๊บ ให้เรามาดูตัวนี้ แต่ระวังด้วยนะ had มันเป็นช่องที่สอง ถ้าเป็นตัวอื่นเขาอาจจะใช้คำว่า if she came ช่องที่สองใช้ได้กับประธานทุกตัว if she came early ถ้าหล่อนมาเร็วๆ ถ้าหล่อนมา if she came to school today to school today ถ้าหล่อนมาในวันนี้นะ ตกลงมายัง ตอนนี้ไม่มา school today แล้วกัน ถ้าหล่อนมาโรงเรียนในวันนี้ I would help her ฉันจะช่วยหล่อน ตกลงหล่อนมาไหม หล่อนยังไม่มา หล่อนไม่มา หล่อนบอกว่าจะไม่มา ตัวนี้เป็นต้นนะ ในเงื่อนไขที่สองตัวตัวหลักมีแค่นี้ แต่มีตัวหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเสริมขึ้นมาตรงนี้ก็คือมันเป็นเงื่อนไข ใช้เงื่อนไขที่สองนี่แหละ แต่มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ที่เราพูดเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะ ไม่เป็นจริงในปัจจุบัน แต่ถ้าเงื่อนไขที่เป็นไปไม่ได้เนี่ย ถ้านักเรียนนักศึกษาดูนะฮะ เป็นไปไม่ได้ เช่นอะไร ถ้าฉันเป็นคุณประยุทธ์นะ เป็นได้ไหม ไม่ได้ ตายไปอีกก็เป็นไปไม่ได้ เราเรียกว่าเป็นเงื่อนไขที่เป็นไปไม่ได้ โครงสร้างเขาจะอยู่คำว่า if บวกประธาน ประธานตัวไหนก็ช่างหัวมัน บวกด้วย were เสมอ เพราะจะแปลว่าเป็นอยู่คือตึ๊ดเดิดเดิดเดิด I ใช้เงื่อนไขที่สอง would บวกช่องที่หนึ่งทันไหมทันไหมอ่าตัวอย่างเช่น if I were อ่า general พลเอกประยุทธ์เนี่ยประยุทธ์ประยุทธ์อาจจะไม่จันโอชานะ If I were General ประยุทธ์ฉันจะลาออก I would resign จะอยู่อย่างนี้นะ I would resign ถ้าฉันเป็นนายกรัฐมนตรี ฉันจะลาออก from the post เอาเท่านี้ ลาออกไหม ไม่เป็นไปไม่ได้ เงื่อนไขเป็นไปไม่ได้ โอ้ใจร้ายมากเลย ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็คือ ฉันเป็นนายกประยุทธ์ไม่ได้ นั่นเองคือตัวเราจะเป็นคนอื่นไม่ได้ เราเรียกว่าเงื่อนไขที่เป็นไปไม่ได้ if He were ก็ได้นะ ชุดนี้จะต้องใช้ประธานอะไรก็ตามแต่ใช้ were ทุกตัว อยู่ในเงื่อนไขที่สองทันนะมาเสร็จแล้วผมจะได้ไปทำอย่างอื่นนะคราวนี้ <laughs> เอาตัวตัวต่อไปเป็นเงื่อนไขสุดท้ายวันนี้เอาแค่สามเงื่อนไขนะ เงื่อนไขที่สามเรียกว่าเงื่อนไขที่ unreal past ไม่เป็นจริงในอดีต คือมันเกิดไปแล้วชุดนี้ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะ คือมันไม่เป็นจริงเฉยๆนะครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้ในอดีตแต่ไม่ได้เป็น คือมันเป็นมันเป็นอดีต มันมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เกิดขึ้นแล้ว เช่นโอ้ถ้าฉันถ้าฉันสมัครสอบในปีนั้นนะ โอ้ฉันได้เป็นครูโดยไม่ต้องไม่ต้องผลโทอีกเลยอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ <laughs> เป็นต้นนะ ชุดนี้ใช้โครงสร้างจำนะ if บวกด้วยอะไร บวกด้วยประธานบวก had แต่หลัง had จะมีกริยาช่องที่สามตามหลังทันไหม had บวกกับช่องที่สามเป็น tense อะไร เป็น past perfect tense เป็น past perfect tense ข้างหลังบวกอะไรดึดดึดดึดคอมมาจำจำรูปร่างอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น had ตัวเดียวเป็นเงื่อนไขที่สอง ถ้าเป็น had บวกช่องที่สามเป็นเงื่อนไขที่สามไม่เป็นจริงในอดีต ประธานบวกด้วย would should ตัวเดิมนี่แหละ could might ก็ได้นะ could might พวกนี้ก็ได้นะครับ บวกอะไร บวก have ก่อน แล้วค่อยบวกด้วยช่องที่สามไม่ใช่สวามช่องที่สาม <laughs> มุกเดิมหากินได้อยู่นะครับ เช่น เช่นตัวอย่างข้างล่าง ตัวอย่างผมก็เพิ่งยกมาสักครู่นี่แหละ If I had gone to พัทยา with you อ่าถ้าฉันได้ไปพัทยากับคุณนะ ฉันคงได้ให้เห็นอะไร มิสเตอร์ตูนบอดี้สแลมฉันคงได้พบกับ I would have met meet met met นะ ออกข้อสอบคนละฝั่งให้จำได้อย่างนี้ ถ้าฉันไปพัทยาไปหรือยัง ไปไหม ไม่ได้ไป เขากลับมากันแล้ว จะไปอะไรเล่าเขากลับมากันแล้ว เป็นต้นนะครับ สีแดงคู่กันนี่คือส่วนที่บอกว่า ถ้าเห็นเขาจะออกฝั่งหนึ่งให้ แต่จะถามอีกฝั่งหนึ่ง เห็นคำขึ้นต้นประโยคว่า if ท่านทำข้อสอบได้เลย โดยใช้สามสูตรบวกกับเป็นไปไม่ได้ อีกสูตรหนึ่งเป็นสี่สูตร ไปจับทาบเลย นักศึกษาทำข้อสอบได้ทุกข้อแน่นอน